รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยหรือ Thai Startup ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร เปิดตัวโครงการสารานุกรมธุรกิจสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มเชื่อมโยงข้อมูลผู้ประกอบการสตาร์ทอัพภาครัฐและภาคเอกชน เติมเต็มช่องว่างฐานข้อมูลกลางสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพมุ่งมั่นผลักดันและพัฒนาสตาร์ทอัพ ecosystem ของสตาร์ทอัพไทยให้แข็งแกร่ง ตั้งเป้าสร้างโอกาสให้สตาร์ทอัพไทยกว่า สามร้อย รายในระยะเริ่มต้น เพื่อสร้าง community และ connection ระหว่างธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยกัน ยกระดับธุรกิจสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน
Thai Startup Directory เนี่ยเป็นฐานข้อมูลที่รวมบริษัทสตาร์ทอัพไว้ด้วยกัน จะ public ให้คนได้รู้ว่าจริงๆแล้วมีสตาร์ทประมาณเท่าไหร่ ข้อมูลจะอัปเดตได้ยังไง มันต้องมีประโยชน์ครับ วันนี้ก็เลยเชิญหน่วยงานภาครัฐ สี่ หน่วยงานแรกเข้ามาขับเคลื่อน เพื่อจะให้ฐานข้อมูลเนี้ยนำไป utilize หรือนำไปใช้ต่อในอนาคตและให้เกิดประโยชน์ เราตั้งเป้าว่าจากร้อยกว่าบริษัทที่อยู่เนี้ยเราอยากให้ขึ้นไปถึง สามร้อย และขึ้นไปแตะหลักพันในอนาคตให้ได้ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ เข้า Google เลยครับ Thai Startup Directory นะครับ